สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเพื่อน เจสซี่โฮฟูนะคะเพื่อนเพื่อนๆวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของตัวเองให้ให้เพื่อนฟังอัปเดตข่าวเรื่องช่องของเรานี่แหละค่ะว่าทำไมเหตุผลทำไมเราถึง พักการไลฟ์สดไปสามวันนะมีเรื่องมีความลับจะเล่าสู่เพื่อนฟังแบบนี้ค่ะเพื่อนจริงๆอ่ะเขียนโพสต์แจ้งเพื่อนไปในปุ่มชุมชนเมื่อประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมาว่านะคะเหตุผลที่เราขอพักการไลฟ์สดไปก็เนื่องจากว่ามีธุระสำคัญนะคะในครอบครัวธุระสำคัญนั้นก็คือเรื่องนี้ค่ะเพื่อนข้อแรกเลยคือว่าช่องเราในช่วง ประมาณสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีการถูกยิงช่อง อ่าถูกรบกวนถูกเอาคลื่นมาคลื่นรบกวนที่ช่องเราอะนะคะแล้วก็จะเริ่มมีการติดเหลืองช่วงนั้นแต่ว่ามีน้อยหน่อยมีน้อยหน่อยมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมาก็จะเริ่มมีปรับปลายมี อาทิตย์ละครั้งบางๆเบาๆนะพอเข้ามาเริ่มกระชั้นเข้ามาประมาณช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเราไปสังเกตคลิปเราไลฟ์สดเราก็เก็บเก็บอ่าเก็บข้อมูลมาคือในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไลฟ์สดของเราจะโดนยิงติดเหลืองสามครั้ง โดยเฉลี่ยนั้นเพื่อนโดยเฉลี่ยสามครั้งต่อสัปดาห์ ก็มันทำให้เราอะ วิธีการแก้เหลืองเนี่ยใช้เวลานานมากกว่าจะแก้เหลืองได้คือว่าใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงกว่าสีเหลืองมันจะกลับมาเป็นสีเขียวให้เรานั่นหมายถึงว่ากลับมาสร้างรายได้ได้คือในระหว่างที่เราทำงานไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมงนี่คือทำงานฟรีไปละ ยกเว้นมีคนมาดูในช่วงหลังๆเนี่ยถึงจะมีรายได้เกิดขึ้นอันนี้ก็ทำให้เรา ช่องมันไม่ได้เกิดการสร้างรายได้เลยนะคะก็ในระหว่างที่ไลฟ์สดนะคะก็คือจะเกิดเกิดก็มีอยู่แต่ว่าจะเหลือแบบเหลือนิดเดียวจากที่เคยสมมติสมมติว่าเคยได้สิบบาทอะไรเงี้ย อ่าต่อต่อไลฟ์สดใช่ไหมคะเพื่อนก็จะ เหลือสักครึ่งหนึ่งบางทีก็เหลือน้อยกว่าครึ่งก็มีนะคะเอ่อทีนี้เรื่องที่เหตุผลที่สามนะเหตุผลที่สามคือในช่วงห้าวันที่ผ่านมาเนี่ย ห้าวันที่ผ่านมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ช่องเราอะไลฟ์สดทุกไลฟ์สดเลยนั่นเพื่อน โดนติดเหลืองหมดโดนรบกวน มันจะมีครั้งหนึ่งที่หนักมากเลยในช่วงประมาณสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคือว่าโดนยิงสัญญาณจนช่องเราไม่สามารถไลฟ์สดได้ติดต่อกันแบบ กระชั้นติดต่อกันทุกวันทุกวันเป็นอยู่ประมาณ สามสี่ วันติดต่อกันแล้ววันที่มันหนักมากมันจะมีอยู่วันหนึ่งก็คือว่าคลิปนั้นตลอดสี่สิบสี่ชั่วโมงในระหว่างที่ไลฟ์สดไม่สามารถไม่สามารถพูดอะไรได้เลยเขาเว้นช่วงเวลาให้เราคุยได้แค่สี่นาทีอีกสี่สิบนาทีที่เหลือนี่คือหมุนตลอดแล้วเราก็นั่งแล้วก็ให้คนอ่าเนี่ยคนที่เขารู้จักคอมพิวเตอร์เนี่ยคือคนที่บ้านเนี่ยมาแชทกับทาง YouTube ให้ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นที่ช่องเราทำไมถึงโดนคลื่นรบกวนเยอะขนาดนี้นะคะปรากฏว่า เราคุยกับ YouTube แล้วปัญหาโดนแก้ไปสักระยะหนึ่งก็กลับมาอีกรอบหนึ่งรอบนี้กลับมาห้าวันติดก็คือเดือนนี้สัปดาห์นี้คือห้าวันติดเนี่ยไลฟ์สดไหนก็ช่างโดนยิงเหลืองหมดเลย ทุกไลฟ์สดโดนยิงเหลืองไม่ว่าจะเป็นทำอะไรก็ช่างขอให้เป็นไลฟ์สดขึ้นมาปั๊บโดนยิงไลฟ์สดขึ้นมาปั๊บโดนติดเหลือง คือเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันมันห้าวันติดกันแล้วนะ มันทำให้เราต้องมานั่งทบทวนว่า เออเดี๋ยวต้องหยุดหยุดไลฟ์สดก่อนสักห้าวันแล้วก็มาพิจารณาดูว่าเกิดอะไรขึ้นไอ้สามวันพูดผิดหยุดไลฟ์สดก่อนสักสามวันพิจารณาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ช่องเรา ก็เลยมานั่งไล่เรียงดูคลิปแต่ละคลิปแต่ละที่เรา เก็บข้อมูลไว้ว่าคลิปไหนบ้างที่เคยโดนติดเหลืองเพราะมันจะมีหลักฐานเรื่องถ้าคลิปไหนติดเหลืองเราจะรู้เลยว่า ในเรื่องของการสร้างรายได้เวลามันจะหายไปมันจะหายไปเราเราจะรู้แหละว่าวิวเท่านี้มันจะมีประมาณเท่าไหร่เออเราจะพอจะดูออกทีนี้ก็ นะคะอันนี้เหตุผลที่สามนะมันหนักขึ้นมันหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะทีนี้เหตุผลที่สี่ก็คือว่าช่วงนี้กระแสข่าวทางบ้านกกอกเนี่ย มันก็ เบาลงเราก็เลยคิดว่าถ้าจะพักไลฟ์สดในสามวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากหรอกแต่ในกรณีที่ถ้ามีนะคะเรื่องฉุกเฉินว่าคดีมันมีอะไรเกิดขึ้นฉุกเฉินเราก็สามารถกลับมาไลฟ์สดได้เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะคะเพื่ออัปเดตให้เพื่อนได้รับทราบทั่วกันแต่ว่าในช่วงนี้ช่วงสามวันนี้นะคะมุดาไกลบ้านนะเจ๊สีของฟูขออนุญาตทำเป็นคลิปนะเป็นคลิปสั้นๆแอปอัปเดตนะยังมีคลิปเพื่อนๆดูอยู่เดี๋ยววันนี้ก็เริ่มทำคลิปแล้วนะคะหลังจากที่โพสต์ให้เพื่อนทราบเหตุผลวันนี้ก็จะเริ่มทำคลิปนะในช่วงสามวันนี้นะคะแล้วก็สังเกตจากตัวมุดาไกลบ้านเองไปดูช่องของช่องใหญ่ๆทางบ้านกกอกนะ เราก็ไปทราบเหมือนกันว่าจริงๆแล้วทางบ้านกกอกนะเขาก็ มันมีมันมีเรื่องของอะไรเพื่อนคนที่อยู่ที่นั่นก็มีเรื่องของโควิดคนก็เริ่มแยกย้ายออกยูทูบเบอร์สายสายลุงพลเนาะก็เริ่มแยกย้ายออกตัวมุดาไกลบ้านเนี่ยแจ้งเพื่อนให้ทราบโดยทั่วกันมาตลอดเลยนะคะว่า เราทำข่าวทางบ้านกกอกเนี่ย เราอยู่ในสายกลางมานานแล้วนะคะตั้งแต่เราทำมาเริ่มมาจากคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่หลังจากนั้นก็ พอข่าวมันกระแสมันไปลงที่ลุงพลเราก็ไปจับประเด็นข่าวกระแสที่ลุงพลแล้วก็ทำข่าวนั้นมาเรื่อยๆเนี่ยหลังๆมานี่ก็ เริ่มรบกวนหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะหลังจากกันหลังจากที่เรา บอกว่าตัวเราเองเป็น เอฟ ซี ลุงพลแล้วรู้สึกว่าข่าวมันจะโดนข่าวเราจะโดนยิงทุกวันทุกวันนะคะแต่เราก็ยังพยายามทำแล้วก็แปลกใจแต่ในขณะเดียวกันก็ทำไปก็สังเกตตัวเองไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะในช่วงนี้เท่าที่ไปดูก็คือว่าทางบ้านกกอกเราเห็นจากช่องช่องใหญ่ของกกอกนะช่องใหญ่ของยูทูบเบอร์สายลุงพลเนี่ยเขาก็อธิบายให้ฟังว่าตอนนี้กระแสกระแสทางบ้านลุงพลเนี่ยมันก็เริ่มซาลงแล้วนะตัวยูทูบเบอร์ก็เริ่มย้ายออกกันเริ่มกลับบ้านกันแล้วก็หนึ่งหนึ่งนี่เรื่องกระแสซาสอง อ่าโควิดมาโควิดมาก็ทำให้ยูทูบเบอร์ในบ้านกกอกเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่กันละค่อยๆย้ายกลับบ้านตัวเองไปเหตุผลก็คือการไปอยู่ใกล้ครอบครัวตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะส่วน นี่ก็เป็นในเรื่องของอะไรห้าเหตุผลที่เล่าสู่เพื่อนฟังว่าเนี่ยเป็นจะบอกว่าเป็นความลับไหมก็ได้นะเป็นความลับที่อยู่ในใจของเจสีของฟูช่องมุดาไกลบ้านอยากจะเล่าสู่เพื่อนฟังว่าทำไมถึงต้องหยุดทำการไลฟ์สดในช่วงสามวันนี้นะคะก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะเพื่อนๆเรื่องของการทำคลิปเรายังไม่ได้ทิ้งก็ยังทำอยู่เมื่อข่าวกระแสของลุงพลหายไปเพื่อนกระแสบ้านกกอกหายไปนะเราก็ต้องเอาข่าวอื่นเข้ามาทำเพราะว่าเราทำคลิปข่าวทำ ช่องข่าวเราก็ต้องมีเนื้อข่าวอื่นๆที่มันเป็นกระแสอื่นไหลเข้ามาทำเช่นเดียวกันนะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่เข้ามารบกวนนะก็ให้เข้าใจด้วยว่าตัวเราเองเราอยู่ในช่องที่เป็นสายกลางมากที่สุดแล้วยังโดนคิดดูว่าถ้าคนที่เขาอยู่สายเดี่ยวๆเลยสายลุงพลเดี่ยวๆคงจะโดนเยอะขนาดไหนนะคะเพื่อนอ่ะเป็นกำลังใจให้ให้ตัวเอง <laughs> แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้มุดาไกลบ้านนะคะเจ๊สีของฟูด้วยนะคะเดี๋ยวทักทายเพื่อนๆอัปเดตข่าวสารแค่นี้ก่อนนี่คือความลับในใจอยากจะเล่าสู่เพื่อนฟังนะเหตุผลของการนะหยุดไลฟ์สดในช่วงสามวันนี้นะคะ ลำลากันไปเท่านี้ก่อนค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ